ตลอดชีวิต แต่ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไม
ทำไมดวงวิญญาณเหล่านั้นถึงไม่ยอมเลิกลาใช่ไหม
บ้า คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
อย่างนี้
คุณมีองค์เหรอ
ผมไม่ได้มีองค์หรอก ผมก็โดนมาเหมือนกัน ยังงงอยู่เลย
แปลกนะ
ผมก็แปลก
ลินเต็มแก้วหายหมดเลย
สาบานไง พวกเราเคยสาบานกันไว้ พวกเขาถึงไม่ยอมไปไหน
นั่นไง ว่าแล้วเชียวมันต้องมีเหตุ แรงสาบานนี่เอง
แล้วไงอ่ะ หมายความว่าผีพวกนั้นต้องเอาเธอไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
พวกที่ตาย ถ้าเขารู้จักคำว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เรื่องก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก พวกนั้นเขาจะรู้หรือเปล่า ว่าไอ้พวกที่อยู่เนี่ย ก็ไม่ได้สบายหรอก เอ้ย พัดลม ต้องทนทุกข์ทรมาน อยู่กับความทรงจำอันเลวร้ายแบบนี้ ไปตลอดชีวิต